สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรคไมโครน็อกโซลูชันใช้ฉีดพ่นหรือใช้ทำความสะอาดภายในอาคารสำนักงานบริเวณที่พักอาศัย เพื่อช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัส ใช้งานง่ายไม่ต้องผสม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงของ Sport Tonight ครับประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอยู่ผมครับช่วยชุตติ้งครับแล้วก็พี่ดำอ่อนนุชครับสำหรับในช่วงแรกครับเราไปดูช่วงให้การสนับสนุนของเราครับผลิตภัณฑ์ไบน็อกหรือน้ำยาบ้วนปากของ ที พี ไอ ครับมีประสิทธิภาพสูง สามารถฆ่าเชื้อซาร์โควีทูครับได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีครับและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที ซึ่งได้ผ่านการทดสอบจากห้องทดลองของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเหมาะสมกับนักกีฬาหรือผู้ออกกำลังกายที่อาจมีความเสี่ยงติดโควิดหรือสัมผัสเชื้อให้ใช้ไบน็อกซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ปลอดโควิดมีทั้งแบบชงและแบบฝากดและน้ำยาบ้วนปาก ที พี ไอ ที่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แอนตี้แบคทีเรียนำมากลั้วคอหรือนำมาพ่นเป็นไอฝอยแล้วสูดดมให้ไอฝอยเข้าไปในปอดเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ถ้าท่านติดเชื้อโควิดให้ใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างตามที่แนะนำรับรองว่าเชื้อตายแน่นอน อ่ะนะครับต้องขอขอบคุณครับทางผลิตภัณฑ์นะครับไบน็อกและน้ำยาบ้วนปากของ ที พี ไอ ครับสำหรับ Sport Tonight ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับบรรยากาศก่อนที่จะมีการแข่งขันครับ MotoGP กันครับ ครับวันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศครับของสนามช้าง International Circuit ครับที่ใช้ ในมหกรรมเกมการแข่งขันครับ MotoGP นะครับก็ตอนนี้เรากำลังขับรถนะ
โอ้โห เราเดินทางมาวันนี้หลายร้อยกิโลนะ
นะครับ ใช่ครับ
พอจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์เนี่ยตั้งแต่เราออกมาตั้งแต่เก้าโมง
ใช่
เพิ่งจะมาถึงวันนี้นะครับ เวลาไม่เกือบเกือบสามโมงเนี่ยแหละครับ เราก็ต้องมา
อ่า
ลุยกันต่อมาเก็บภาพกันต่อ
นี่บูธ Honda นะครับก็เป็นทีมของ Marc Marquez นะครับอ่ามาดู Yamaha นะครับก็มีหลายๆทีมนะครับแล้วก็นั่งรถเข้ามาดูบรรยากาศครับภายในสนามตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรครับเพราะว่าเป็น
อย่างครับวันนี้เป็นวันที่เราใช่วันนี้เพิ่งจะเริ่มใช่เริ่มมาตั้งบูธก่อน
วันแรกๆนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็บรรยากาศการตั้งบูธนะครับซึ่งเราจะเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับมามาพรีวิวนะครับนี่ก็เป็นบูธ Honda นี่สาวเป็นไงสวยไหม
โอ้โหอย่าง
เดี๋ยวผม
มองแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนภาพเลยดีกว่า
ใช่นะครับ
อุ้ยรถสวยมากเลฟโซน
นี่ก็ นี่มักซ์มาเกวสไงนะครับ
โอ้เอาเอาเบอร์เก้าสิบสาม
ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้ต้องดูครับว่ามาร์คมาเกวสจะมาป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาอยากจะคว้าแชมป์นะครับหลังจากที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ยังเป็นบรรยากาศในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับนี่ครับ ผู้คนที่เข้ามานะครับ ชมอันนี้คือชมในช่วงของ การ qualify
ใช่
พี่ดำนะครับ
preview ก็ถือว่าขนาด qualify นะคนที่เข้ามานี่แบบแทบเต็มเหมือนกัน
ใช่นะครับ
เนี่ยเนี่ยจะจะต้องไปยืนกันข้างหน้า แต่ข้างบนยังว่างอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไกลมันไม่มีใครอยากไปยืนหรอกครับเพราะว่ามองไม่ชัดก็เลยเลือกที่จะขอมายืนข้างหน้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่แข่งขันจริงนี่ไม่ได้นะมายืนอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะ
ใช่ ครับ
ต้องไปยืนตามเทอร์มินอล
ก็ก็นั่งกับนั่งนั่งกันนะครับอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศครับเจ้ากล้องสมเกียรติจันทานะครับอ่านะครับก็ทักทายกับแฟนๆนะครับ
ใช่ โอ้ยแฟนคลับเยอะมาก
เป็นไงล่ะเป็นไงโอ้โหรถนะครับ
โอ้โห อันนี้คือคู่เมทเขา
นี่ก็เป็น ใช่ใช่คู่เมทนะครับ
ชาวญี่ปุ่น
ใช่ครับ
โอ้โหสนามนี่สวยนะ
ก็ อย่าลืมครับวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ใช่สองวัน
นะครับสองวันนะครับยี่สิบแปดนี้จะเป็น qualify ครับเพื่อจัดอันดับนะครับ
ใช่ครับ
แล้ววันที่ยี่สิบเก้าเราลุ้นกันเพราะว่าวันนี้มาบรรยากาศเนี่ยในที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ร้อนๆอบอ้าว
โอ้โหดีนะ
ดูเหมือนจะมีฝน
อย่าให้มี
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วมีเนี่ย
โอ้โหเหนื่อยเลยเครียดเลยเพราะว่า
เป็นไง สมเกียรติจันทรา
รอบ รอบ qualify สมเกียรติจะทำมาอันดับหนึ่ง
ใช่
สบายด้วยคิดว่าบิดสบายแล้วพอรอบชิง วันสุดท้ายออกนำด้วยแต่ว่าก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาทำให้สนามลื่น
ครับ ใช่นี่โอ้โหนี่
แล้วอะไรเกิดขึ้นเราคาดไม่ถึง
ใช่ครับนี่ก็ต้องบอกว่านี่คือการเป็นซอฟต์พาวเวอร์นี่มุมกว้างๆนะครับนี่ที่บอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่า คนเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามา
มหาศาล
นะเต็มสนาม
อันนี้คือยังยังดูอาจจะหลอมแหลมแต่ว่าช่วงแข่งนี่แบบว่าลานตา
ใช่ อันนี้คือภาพปีที่แล้วนะครับ
นี่โอ้โหนี่ฝนตก
เห็นไหมใครใครใครกิ้งฮะใครกิ้ง
อันนี้บอกว่าไม่ จะมีใครล่ะ
สมเกียรติจันทราเอานี่ตะกี้มาร์คมาร์เกวสนะครับ
พระเอกของเราถูกต้อง เป็นภาพที่แบบว่าติดตาแต่ว่าไม่อยากจดจำ
อ่านี่ทีมเลฟโซนนะครับมาร์คมาร์เกวสอ่านี่ก็หลายๆทีมนะครับ ที่มีความพร้อมครับสำหรับการเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงนี้นะ
ใคร ใครใครก็อยากมาเมืองไทยอ่ะ
ใช่นะครับ
มาแล้วมันสวยงามสบายอกสบายตาสบายใจและที่อ่ามันจะมีก่อนก่อนที่จะมามีแข่งขันเนี่ยเขาจัดกิจกรรมให้นักนักบิดด้วย
ครับ ใช่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมเป็นอะไรกันบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาให้ดูนะครับ
โอ้ ใช่
ก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขัน
ใช่ครับ
นะครับ เป็นการโปรโมทประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของปีที่แล้วนะครับ
อืม
นี่เป็นจังหวัดที่ฝนตกนะ
โอ้โห
นะครับจังหวัดที่ฝนตกนะฮะ
เนี่ย แล้วก็ไม่สนุกเลย
ใช่นะครับ
ทำให้การแข่งขันนักบิดนี่บิดกันอย่างแบบระแวดระวัง
ใช่ แต่รุ่นใหญ่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเพราะว่าฝนตกมาแล้วก็หยุดไปนะครับนี่คือหยุดไป
ใช่ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าก็ตกมานะครับ แต่ในช่วงของ
โมโตทู
โมโตทูเนี่ยของเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าโชคร้ายนะครับ
โอ้โห
จังหวะตอนนั้นอ่ะเราก็นั่งดูนะบน grandstand นะพี่ดำ
ลุ้นกันลุ้นแบบสนุกมาก
ใช่ครับ
คือสายตานี่ไม่กระพริบเลยครับ จับจ้องไปที่หมายเลขสามสิบห้าสมเกียรติจันทรา
อืม ใช่นะครับแล้วก็สุดท้าย ฝนก็เทลงมาเทลงมาเทลงมานะครับ
โอ้โห โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอรรถรสนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่แต่ละทีมนะครับว่าเขาคาดการณ์เนี่ยเดากันขนาดไหน
ใช่
จะเปลี่ยนยางหรือเปล่า
ถูกต้องมันอยู่ที่ตรงนั้น แต่ว่าก่อนที่สมเกียรติจะกลิ้งมีกลิ้งไปแล้วนะคนหนึ่ง
อ่า
แล้วสมเกียรติกลิ้งเป็นคนที่สอง
ครับ
แล้วก็ต้องออกจากการแข่งขันเลย
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่ของมาร์ค
อืม
มาร์เกซนะ
อืม
นะครับนี่เป็นจังหวะเขาให้ดูจังหวะเบียดที่แซงเข้ามานะครับ
ส สภาพรถนี่แน่นกว่า
ใช่นะครับเป็นรุ่นใหญ่นี่ครับแล้วก็คว้าชัยชนะคว้าแชมป์เมื่อปีที่แล้วเป็นการคว้าแชมป์แบบผิดความคาดหมาย
โอ้โห
ไม่มีใครคาดคิดนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ดูแล้วมันสบายตาสบายใจโดยเฉพาะแชมป์เนี่ยจะเกิดความภาคภูมิใจมากที่สำคัญมาที่เมืองไทยด้วย
ใช่นะครับก็บอกว่าจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีความพร้อมในช่วงนี้ครับเพราะว่าตะกี้เราผ่านมาเนี่ยก็มีป้ายต้อนรับนะ
มากๆ ใช่ครับ
ป้ายเกมการแข่งขันแฟกธงนี่ เข้ามาตั้งแต่
ลาลานตา
อำเภอเมืองเข้ามาเลยนะครับจนมาถึงสนามแข่งขัน
ใช่ คือถ้าเกิดว่าก่อนเข้ามาที่สนามเนี่ยจะรู้แล้วเนี่ยอ้าวกลิ่นอายของการแข่งขัน MotoGP นี่เข้ามาแล้ว เพราะว่าเขาเตรียมป้ายไว้ตั้งแต่ก่อนเข้ามา
ครับนี่ อ่านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับ
โอ้โห
จังหวะให้ดูนะครับแต่ละ ช่วงจังหวะ
สะบัด
โอ้นี่ความดีใจนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับยังไงก็อย่าลืมนี่ครับเป็นการโปรโมทนะครับสองผู้เล่นของ ทีมไทยเรานะครับ
อ่าสมเกียรติจันทรา
อ่านี่เป็นภาพที่ฝนตกนะเมื่อปีที่แล้วนะ
ปีนี้ภาวนาอย่าให้เป็นเช่นนี้อีกเลย
เป็นไง วิ่งวิ่งไปเอารถ นี่ครับจังหวะกิ้งนะครับของสมเกียรติจันทรานะครับ
<laughs> โอ้โหภาพ ใจสู้นะ
รอบที่สองเองนะ
ใช่ใจสู้นะ แต่ว่ามันไม่ไหวแล้ว
ครับ
ยังไงถ้าเกิดว่า
เพราะว่าเพราะว่ารถเนี่ยสตาร์ทไม่ได้ประเด็นสำคัญ
ใช่ ถึงสตาร์ทได้ประคองมาได้ก็เข้ายาก
อ่ะนี่เรามาดูกันนะครับในมุมต่างๆพี่ดำ
อือหือ
นี่คือมุมพวก เสื้อผ้า
ใช่
ของที่แบบเป็น souvenir
อืม
นะครับก่อนเข้ามาในสนามเนี่ยเราจะเห็นเลยมันจะมีบูธนะครับ
เยอะแยะมาก
สำหรับการเก็บเป็นของที่ระลึกมีทั้งกระเป๋ามีแบรนด์เนมมีเน็กไทมีเสื้อสวยๆของเกมการแข่งขัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้สิ่งที่สวยงามเราจะนำมาเสนอมากกว่านี้
ใช่จะเป็นอะไรก็ต้องติดตามกันนะครับ
อืม
อืมนะก็บอกว่านี่คือ ความสุดยอดนะครับของสนามบุรีรัมย์ที่เขาเตรียมเอาไว้ละนะครับนี่โอ้โหเสื้อสวยนะ
โอ้โห ทุกปีคือก็ทำอยู่นี่ละลายหนุมานด้วย
ดู ใช่ใช่นะครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
และปีนี้ที่สำคัญเนี่ย รถกล้องเนี่ยมีหนุมานด้วยอ่ามีตาหนุมานด้วย
หนุมานด้วยใช่ถูกต้อง ลายใหม่เลย
ใช่ก็ต้องดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เขาบอกสาเหตุที่เป็นหนุมานนี่เพราะว่าเป็นการเหมือนกับเป็นการปราดเปรียวว่องไว
ใช่ เหมือนกับเหมือนกับทางสมเกียรติจันทราเจ้ากล้องดูแล้วปราดเปรียวว่องไวนะครับ
ใช่ ใช่เจ้าตัวเขา
เจ้าตัวเหมือนหนุมานนะครับ
อืม
พลิ้วไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ความเร็วของรถนะครับก็เหมือนกับลมที่มันไปด้วยความเร็ว
ลูกพระพาย
อ่าลูกพระพายนี่ครับไปดูนี่อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นพวกเอ่อ ไม่ใช่ได้เอ่อ
ซุ้มใช่ไหม
official นะครับเป็น official ที่คนจะเข้ามาก็แลกบัตรดูบัตรเช็คบัตรว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็ซุ้ม เอ พี Honda นะครับ
ครับ
นี่ก็รถตู้กำลังเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรถหนึ่งที่จะต้องขึ้นทุกคน ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ
<laughs> เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับการแข่งขันนี่นี่ไง
ซึ่ง นั่น นะ เราเห็นนะเห็นท้ายๆยัง
มาแล้วนี่มาแล้ว
มาแล้วนี่แหละรถอีแตนนะฮะรถอีแตน
<laughs>
ทุกคนต้องเข้าไปนะครับในบรรยากาศถ้ามาบุรีรัมย์ใน MotoGP ใครไม่ได้ขึ้นรถอีแตนถือว่ามาไม่ถึงเออนะอ่านี่ครับดูนะครับพี่ดำข้างหลังเป็นไงอีแตนรอเป็นคิว
มาไม่ถึงถูก และขึ้นฟรีนะเขาไม่ได้เก็บตังค์
ขึ้นฟรีใช่แต่ขึ้นลำบากหน่อยนะพวกที่พวกที่ใส่กางเกงแบบรัดๆเนี่ยระวังนะ
ขึ้นลำบาก โอ้โห
อาจจะขาดได้
แต่ว่า คือมาแล้วต้องขึ้นอ่ะไม่ขึ้นไม่ได้มันเป็นมนต์เสน่ห์
ใช่ นี่เหมือนกับ รถที่ไว้สำหรับนี่ครับบรรทุกผู้คน
อ่าก่อนหน้านี้เขาไว้ทำอะไรทำนา
ไถนาอ่า
<laughs> แต่วันนี้มารับพวกผู้โดยสารเอามารับแฟนคลับเอามารับแฟน
ครับ
MotoGP
อ่านี่ การ stand นี่ stand ที่นั่งของแต่ละ stand ก็จะมีรูปบรรดานักขับนะครับนักแข่งนะครับ
ใช่ สแตนมาเกรส
อ่ามาร์คมาเกวสอ่าใช่
อ่าสแตนจันทราโอ้โห มีมีหลายๆสแตน
ครับ
คือนั่งตรงไหนก็เห็นหมด กับหืมใครไม่มาแล้วเสียดายอ่ะแต่ละปี
อ่า ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าในปีนี้นะครับบัตรขายเกลี้ยง
อืมเป็นมนต์เสน่ห์ หมด
ตั้งแต่เพียงแค่หนึ่งนาทีแรก
ใช่ครับ
ของการเปิดขายบัตรแหมใครจะไปเชื่อ
บอกแล้วมันเป็นมนต์เสน่ห์เนี่ยแล้วใครมาใครก็ต้องขึ้นรถอีแตนเนี่ยต่อให้ฝนตกแดดออกยังไงก็ต้องขึ้น
เนี่ย รถแตนสายหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> สายหนึ่งอ่าและที่สำคัญมาแล้วต้องมาที่นี่ด้วย ลูกชิ้นยืนพี่ดำ
โอ้โห อร่อย
อ่า
มันเป็น signature ของจังหวัดบุรีรัมย์
ใช่แล้วที่สำคัญนะ ลิซ่าเข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยขายดีมาก
โอ้โห
ลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยนะ
อืม
เลยทำโปรโมทเนี่ยเรื่องของอันนี้ไปเลยเพราะลิซ่าเนี่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์พี่ดำ
อ่าอ่าฮะ
นะครับแล้วก็เขาก็ช่วยโปรโมทเรื่องนี้แหละลูกชิ้นยืนเนี่ย จนทำให้เป็นที่ คนกล่าวขวานแล้วก็เนี่ยน้ำจิ้มมีสามรส
โอ้โห
เป็นไง
แค่อย่างนี้ก็น้ำลายไหลแล้วอะ
นะ เออยังไงมาก็ต้องยืนกินให้ได้นะครับอ่าในลูกชิ้นเยอะมากนะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยแนะนำเลยเขาต้องมาถ้ามาบุรีรัมย์ต้องมาตรงนี้
อ่ะนี่มาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับอันนี้คือเทศกาลก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันอย่างที่เราบอกไปตอนต้น
ครับ
เขามาทำอะไรกัน
อืม
เขามาทำผัดไทย
โอ้โห
ผัดไทยนี่คือคือซอฟต์พาวเวอร์
ไม่ได้เลยงาน
บ้านเราเนี่ยถ้ามาเมืองไทยต้องพูดถึง
ผัดไทย
ผัดไทยต้มยำกุ้ง
ใช่
นะ ซึ่งบรรดานักแข่งนะครับ ก็มาร่วมมีทั้งเนี่ยนักแข่งไทยของเราด้วยนะ
แล้วเชฟเป็นไง
เชฟก็เชฟสาวสวย
อืมขี้เหร่ไหม
นะ เชฟนี่เชฟเก่งอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหเก่งมากแล้วสวยมากหน้าตาใสมาก
อืมนะ
น่าเห็นแล้วครับที่เดินมาข้างหลัง
นะ
โอ้โหเดี๋ยวใครเห็นเชฟแล้วจะรู้สึกว่าโอ้เกรงใจเชฟ
ก็ เนี่ยเห็นไหมมองอ่ะนักแข่งมองอ่ะ มองเลยเชฟใครวะเนี่ย
<laughs> อื
<laughs> ยืนประกบข้างเด็กนะ
มสายตามันบอกสายตามันฟ้อง
ใช่ อืมแล้วก็มาแข่งจับคู่กันนะครับใครทำผัดไทยได้อร่อยกว่าแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะ
อืม โอ้โห
เออเนี่ยนะครับก็ เป็นสีสันของเมื่อค่ำคืน
ใช่ครับ
นะครับที่ทุกคนจะต้อง ทำผัดไทยให้เหมือนกับเชฟ
โอ้โหเชฟสวย
หรือให้อร่อยเท่ากับเชฟ นะ
เชฟสวยอร่อยนี่กุ้ง
อ่านี่กุ้งก่อนเป็นไงกุ้งโอ้โหกุ้งตัวเบอเริ่ม
จะต้องทอดกุ้งก่อน
กุ้งตัวเบอเริ่ม
โอ้โห แค่แค่กุ้งนี่ก็แบบว่าตัวเดียวก็อิ่มแล้วอะ
นะ น้ำลายสอ น้ำลายสอเลยโอ้โหยดูเขาผัดดิเขาชำนาญเนี่ย
โอ้โห โอ้โห นะ คล่องมากอันนี้คล่องมากคือ
เออ
โอ้โหนี่เป็นไงมีการ
นี่เป็นไงเป็นไงโอ้
มีการเอ่อ
เอ อไม่ธรรมดา
โยนด้วย
ไม่ธรรมดาเลย
สุดยอด
นะ
แต่ว่ารสชาติจะสุดยอดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าอีกทีหนึ่งแต่ว่า
ใช่นะครับเพราะว่ามีการประกวดได้แชมป์อ่ะ
อืมถ้าทำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วถ้าทำผ่าน ถ้าถ้าอ่าทอดถ้าผัดถ้าผ่านแต่ว่ารสชาติจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวมาว่ากัน
<laughs> นี่สมมติ ม้วนตะกี้เหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรนะ
สปาเกตตี้
อ๋อ
ไม่ใช่
ใช่บ้านเขาบ้านเขาสปาเกตตี้
บ้านเขาคิดว่าเป็นสปาเกตตี้เออ
ใช่เขาคงเขาคงคิดเป็นคำว่านี่คือสปาเกตตี้แต่ว่าข้างหลังไม่เขียนผัดไทย
เอ อ
P A D T H A I ผัดไทย
นี่ก็ให้คนละคนเข้ามาชิมชิมเสร็จแล้วก็หยอกคะแนน
อืม อืม
นะหยอกคะแนนเสร็จก็มาดูว่าใครได้แชมป์อ่านี่ไงชิมละชิม <laughs> เออนะเออมีคุณอารักษ์ด้วยคุณอารักษ์พรประภานะครับและผู้บริหารนะครับที่มาร่วมงานกันนะครับอ๋อมีทางท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ
โอ้ย <laughs> โอ้น่ารักมาก
อืมนะ
คุณอะคุณอารักษ์เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก
ใช่ครับคุณอารักษ์พรประภานะครับผู้บริหารของ เอ พี Honda นะครับอืม
ใช่ครับ โอ้นี่ไงคุณอารักษ์พูดถึงก็อื้อหือเนี่ยเป็นคนที่ friendly มากแล้วก็
สุดท้าย
ใส่ใจมาก
อ่าสุดท้าย ใครชนะเออ
อ่ามีเล่นเกมด้วย
อ่า
มีมียกเดี๋ยวค่อยดูว่าใครชนะ
อืม
เอาโอเคเชฟ ให้ใจอ่ากำลังใจอยู่
ครับ
เชียร์อยู่ว่าเอ๊ะน่าจะเป็นใครเดี๋ยวดูพอชนะรู้สึกมัน
อ่า ผัดไทยจี พี นะครับอันนี้เรียกผัดไทย จี พี
ก่อนแข่งกัน
อ่า
มามาเล่นเกมเพื่อที่จะสร้าง
นี่ไงคู่ใครชนะมีแล้วคือคู่เชฟชนะเพราะเชฟอยู่ตรงกลาง
<laughs>
นะครับอ่านี่ก็คือสีสันก่อนที่จะเริ่มมหกรรมนะครับ MotoGP ที่จะเกิดขึ้นจริงๆในวันที่ ยี่สิบแปดและก็
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเก้า
ใช่ใช่ครับโอ้โห
นะครับเพราะว่ายี่สิบเจ็ด เนี่ยเดี๋ยวคงจะเป็นการทดสอบ
ใช่ใช่
นะครับเรื่องของรถเรื่องของกำลังรถ
สนาม
สนามนะครับแล้วก็การ
อืม
จัดอันดับก็จะมีขึ้นในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
ใช่
นะเราก็คงจะนำข่าวสารมาฝากกันในช่วงวันจันทร์
ใช่
นะครับว่าใครได้แชมป์นั่นเองนะครับ
ครับ
อ่ะช่วงนี้ครับยังไงก็ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ มหกรรม MotoGP ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับ
ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ สำหรับในช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ